รายการ Ebiz Insight ค่ะเราก็ยังพูดคุยถึงเรื่องราวของการส่งออกเมื่อช่วงที่แล้วได้พูดคุยกับคุณพรศิลป์เป็นรองประธานกรรมการของหอการค้าเป็นตัวแทนภาคเอกชน
อืม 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 อ่าคุยกับภาคเอกชนแล้ว
มาแล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวมาพูดคุยอีกหนึ่งท่านเป็นนักวิชาการค่ะอาจารย์ยุทธนาเศรษฐปาโมทค่ะอาจารย์ประจำคณะพัฒนาเศรษฐกิจสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ยุทธนาคะ
อืม สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีครับ
ครับผม
ค่ะอาจารย์ยุทธนาวันนี้เราคุยกันถึงเรื่องราวของการส่งออกเนาะภาพรวมๆก็คือกระทรวงพาณิชย์เขายังคงเป้าเดิม
อืม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยก็มีการปรับเป้าลงมาจาก แปดเปอร์เซ็นต์ เหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รวมถึงยังมีนักวิชาการหลายท่านรวมถึง
อ่ะอืม อืม
เอกชนหลายท่านก็มองว่าโอ้ยมันเริ่มมันเริ่มจะไม่ไหวนะ
อืม ปีนี้อาจจะไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะอาจารย์มองฝั่งไหนฮะอาจารย์อยู่ข้างกระทรวงพาณิชย์หรืออยู่ข้างไหนฮะอาจารย์
เออ <laughs>
อันนี้ดูจากข้อมูลนะครับ
ครับ
ค่ะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ แวต ก็คือแค่ครึ่งปีหลังนะ
อืม
อืม
แต่ทั้งทั้งปีก็คือได้
อ่า
แปดเปอร์เซ็นต์ ก็ดีแล้ว
อ๋อหมายถึงครึ่งปีหลังเนี่ยถ้าจะบอกว่ามันดีขึ้น
อืม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็น่าก็น่าจะได้อยู่แต่ทั้งปีไปไปไม่ได้มา
เฉพาะครึ่งปีหลัง
ครับครับครับ
เอายังไงอาจารย์อาจารย์พูดรายละเอียดหน่อยอาจารย์มองไงถึงถึงคิดว่าภาพรวมเนี่ยมันไม่น่าจะถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งปี
ก็อันนี้จากข้อมูลจริงนะฮะข้อมูลล่าสุดก็จะเห็นว่าไอ้ตัวของครึ่งปีแรกเนี่ยตั้งแต่มกราถึงมิถุนาเนี่ย
อืม
มันติดลบไปประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ได้
อืมครับ
อืม
นะฮะที่เป็น export จากข้อมูลล่าสุดอันนี้
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดครึ่งปีละอาทั้งปีเนี่ยจะบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็แสดงครึ่งปีหลังต้องบวกมันยังต่ำสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
นะฮะ
อืมครับครับ
ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยในสถานการณ์ที่เศรษฐกิจโลกเนี่ยอยู่ในภาวะที่อ่ามีความเสี่ยงต่อภาวะถดถอยอย่างตอนปัจจุบัน
อืมอืม
ค่ะ
ค่ะ
อยากให้อาจารย์ชี้นิดนึงครับเรื่องของความเสี่ยงของยุโรปเนี่ยภาพมันเป็นอย่างไรฮะแล้วก็มันจะส่งผลกระทบกับการส่งออกมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็แน่นอนภาคของความเสี่ยงของยุโรปเนี่ยก็จะ คล้ายคลึงกับตอนประมาณปี สองพันเจ็ด สองพันแปด ที่อเมริกามีปัญหาเศรษฐกิจ
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
และก็มีการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลกเนี่ยแต่อันนี้คงยังไม่ถึงขนาดนั้นถ้าตอนขนาดนั้นเนี่ยการส่งออกก็จะติดลบใช่ไหมก็คือเศรษฐกิจถดถอยค่อนข้างรุนแรงเนี่ยแต่
ครับ อืม
อืม
ยุโรปเนี่ยยังไม่ได้ขนาดนั้นก็คือตัวของเศรษฐกิจเนี่ยเขาก็ยังไปต่อได้อยู่ นะฮะแต่ว่ามันจะมีผลค่อนข้างชัดเจนต่อตัวของการคำสั่งซื้อต่างๆเนี่ยที่
ครับครับ อืม
อืม
จะชะลอตัวลง
อืม
เห็นได้ชัดเนี่ยในในไตรมาสสามเนี่ยเห็นว่าคำสั่งซื้อในสินค้าหลายชนิดแล้วก็ยอดการส่งออกในสินค้าหลักๆหลายอันอย่างอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยน่าจะ
อืม ค่ะ
อืม
มีการชะลอตัวลงใน ในช่วงนี้ ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะอาจารย์คะมองทางออกเนี่ยภาคเอกชนเขาบอกว่าจริงๆแล้วมีเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการทำเขตการค้าเสรีหรือว่า
อืม
เอฟ ที เอ กับทาง อี ยู เนี่ย
อืม
มันจะเป็นการช่วยการส่งออกในอนาคตอีกทางหนึ่งอาจารย์มองตรงนี้ยังไงบ้างคะ
อืม
ก็ เอฟ ที เอ กับกลุ่มไหนนะครับเมื่อกี้ผมฟังไม่ทันนะ
อี ยู ครับอียูครับ
อียูค่ะ
คือมาแทน จี เอส พี นะฮะอาจารย์ที่เราจะโดนตัดสิทธิ์ปีห้าเจ็ดนะครับ อาจารย์มองว่ายังไงเขามองยาวหน่อยนะอ่า
อ๋อแต่เอฟทีเอ กับอียูเนี่ย ยังคงยังอีกไกลอยู่แล้วเพราะว่า
อืม
มันต้องมีการเจรจาแล้วก็มีอะไรค่อนข้างค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะ
อืม
ครับ อืม
ครับแล้วก็ อี ยู ตอนนี้ก็เขาก็ยังมีปัญหาอยู่เนี่ยเพราะฉะนั้นตัวของอันนี้เนี่ยก็ยังเป็นแบบทางออกระยะยาวไม่ใช่ทางออกระยะสั้นอยู่ดี
อืม
อืมฮึ
ครับ
ครับครับครับอืม
อืม เลยมาถึงว่าทางออกระยะสั้นเนี่ยเราเราควรจะมีแนวโน้มหรือว่าวิธีการแก้ไขมาตรการเร่งด่วนอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ก็อย่างน้อยนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างเห็นชัดว่าหลายอุตสาหกรรมเนี่ยน่าจะมีปัญหาในส่วนของตัวนี้ แล้วก็ปัญหาของยุโรปอันหนึ่งเนี่ยที่น่าจะมีปัญหาเยอะก็คือในส่วนของด้านสภาพคล่องของธนาคารพาณิชย์เนี่ย
อืม
อืม
ที่ตอนนี้เขายุโรปเขามีปัญหาค่อนข้างเยอะเนี่ย
ค่ะ
คือถ้าเกิดรัฐบาลอยากจะช่วยเหลือผมคิดว่าก็น่าจะช่วยเหลือในแง่ของการที่จะสนับสนุนในแง่ของสภาพคล่องให้กับผู้ส่งออกอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ อย่างเช่นเขาอาจจะส่งส่งออกไปแต่ว่าเขาอาจจะเรียกเก็บเงินได้ช้าหรือว่าติดติดไม่ได้ก็จะเป็นการช่วยสภาพคล่องเขาตรงนี้หน่อยฮะให้ผ่านพ้นวิกฤตช่วงช่วงนี้ไปได้อะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม
อือฮึ
ครับอืม ตอนนี้สิ่งที่ภาครัฐจำเป็นที่ต้องเร่งทำนี่คือต้องเร่งหาตลาดส่งออกใหม่ๆหรือเปล่าฮะ เพื่อ
ก็
ชดเชยกับยุโรป
คงจะเป็นอย่างนั้นใช่ฮะ
อือฮึตลาดไหนที่อาจารย์มองว่าพอที่จะไปได้
อืม
เพราะตอนนี้หลายคนบอกว่าวิกฤตยุโรปเกิดมาเนี่ย กระทบกันไปหมดเลย จีนก็โดนนะครับตลาด
ค่ะ
ฮะถูกต้องฮะ
อื่นตลาดไหนที่พอจะไปได้ครับอาจารย์ครับ
อุ้ยนะฮะคือตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าเอาตรงๆนะฮะกลุ่มประเทศที่ค่อนข้างมีศักยภาพเป็นอย่างคงยังต้องหลีกไม่พ้นเอเชียอยู่แล้วโดยเฉพาะอาเซียนเนี่ย
อ่าฮะ
อืม
อืม อืม อ่ะ ส่งกันเองเนี่ยแหละครับ
ฮะ ฮะ
อืม
แล้วก็ตัวของยอดการส่งออกปีนี้เนี่ยผมก็ยังยังว่าก็ได้ แปดเปอร์เซ็นต์ ก็เก่งแล้ว
ค่ะ อ๋ออาจารย์มอง แปดเปอร์เซ็นต์ นะ
ครับครับครับ
อ่าอ่า
ฮะ
อืม อาจารย์บอกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดไง
อ่า
ช่วงครึ่งปีหลัง
ครึ่งปีหลังอืม
เพราะฉะนั้นก็ได้แปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
อ่าฮะ
ก็ก็ถ้าเกิดทั้งปีก็ก็แปดเปอร์เซ็นต์ก็ก็เก่งแล้วเพราะว่าถ้าขึ้นปีหลังประมาณสักสิบสิบหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ครับ
ตัวของทั้งปีก็จะประมาณ
อืม
แปดเปอร์เซ็นต์ ได้
อืม
แล้วไงอาจารย์อย่างนี้ยังไงคะเราควรจะ
อืม
move กันไปที่ตลาดใหม่กันมุ่งไปทางนั้นเลยหรือหรือว่ายังไงดีตอนนี้
ก็คือต้องค่อยๆทำไปอ่ะไอ้ตัวนี้ก็เป็นอ่าตลาดใหม่เนี่ยมันก็จะมีความเสี่ยงค่อนข้างเยอะในแง่ของไอ้ตัวของอ่าโดยเฉพาะผู้ส่งออกเนี่ยที่อาจจะยังไม่ได้รู้จักในตัวของผู้ที่เป็น partner ของเขาดีพออะไรเงี้ยใช่ไหมเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อืม
ปีนี้ก็คงจะต้องทำใจว่าตัวของการส่งออกก็คงจะอาจจะไม่ได้เฟื่องฟู
อืม
นะฮะ
อืม
ครับครับ
แต่ว่าก็ควรจะเป็นช่องทางอันดีในการที่จะแบบว่าพยายามที่จะเปิดตลาดใหม่ๆในอย่างอย่างที่พูดถึงเมื่อกี้
อืม อืม อ่ะ นอกจากเปิดตลาดส่งออกใหม่มีวิธีไหนอีกบ้างครับที่จะช่วยฟื้นการส่งออกเราบ้างฮะอาจารย์ฮะ
ก็ผมว่าตอนนี้ก็คือภาวนาให้ยุโรปตกลงกันได้แล้วก็แก้ไขปัญหากันได้โดยเร็วเพราะว่าการส่งออกของเราก็คือต้องพึ่งพิงต่าง
เออ
อืม
ประเทศอยู่แล้ว
อืม ปัจจัยแวดล้อมต่างๆนี่เอื้ออำนวยอยู่แล้วใช่ไหมฮะ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยก็ตามหรือว่าในส่วนของค่าเงินก็ตาม
ก็ค่าเงินปัจจุบันก็ค่อนข้าง fluctuate นะฮะแล้วก็ค่าเงินก็
อืม อืม มีเสถียรภาพหน่อย
ขึ้นอยู่กับภาวะตลาดโลกเป็นหลักเนี่ยอันนี้ก็โอกาสในการที่เราจะ control เนี่ยค่อนข้างยาก
อืม
อืม ครับครับ
ใช่
อือฮึ
ในส่วนของอัตราดอกเบี้ยเนี่ยหลักๆก็คือมันจะขึ้นอยู่กับปัจจัยทางด้านตัวของ demand ภายในประเทศเป็นหลัก
ค่ะ
อืม ครับครับ
ใช่ ก็คือถ้าเกิดตัวของการบริโภคการลงทุนเนี่ยมันยังขยายตัวได้ดีอยู่เนี่ยในตัวของอัตราดอกเบี้ยมันก็ต้องมีการเข้าไปดูแลตัวนี้ไม่ใช่เข้ามาดูแลในแง่ของการส่งออกนะ
อืม ครับเข้าใจครับ
อืม
อาจารย์ครับ สิ่งหนึ่งในการส่งออกนั่นก็คือเรื่องของศักยภาพทางการแข่งขันของไทย
ค่ะ
ครึ่งปีแรกไทยติดลบ แต่อาจารย์มองว่าศักยภาพทางการแข่งขันของไทยเนี่ยมันด้อยลงไปหรือเปล่าครับ หรือว่า
อันนี้
มันติดลบเพราะปัจจัยอื่นโดยเฉพาะภาคการผลิต
ก็ส่วนหนึ่งนะฮะศักยภาพของเราก็น่าจะเป็นห่วงเหมือนกันโดยเฉพาะในตัวของตัวเลขที่ติดลบโดยเฉพาะในเดือนมิถุนายนเนี่ยสาเหตุสำคัญอันหนึ่งก็มาจากการส่งออกสินค้าที่เป็นสินค้าเกษตรเนี่ยอย่าง
อืม อืม
ข้าวหรือว่ายางเนี่ยมีการลดลงค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะอันนี้แสดงเห็นถึงศักยภาพเราในการที่จะส่งออกหรือก็แข่งขันประเทศอื่นเนี่ยที่ค่อนข้างลำบากซึ่ง
อืม ค่ะ
อืม
หลักๆเนี่ยก็มาจากนโยบายภาครัฐที่เข้าไปแทรกแซงในตัวของตลาดข้าวเนี่ยตัวนี้
อืม
อืม
ครับ
แล้วก็ยังโดยที่ยังไม่มี solution ที่ชัดเจน
ตัวรับรับจำนำเนาะ
อืม
ว่าไปรับซื้อแล้วเนี่ยเราจะจัดการยังไงกับการที่เราจะสามารถที่จะส่งออกไปได้หรือแข่งขันกับประเทศอื่นได้ในแง่ของการส่งออก
ค่ะ
อืม
เหมือนเดิมอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่
อืม
ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงใช่
อืม
อืม
นะฮะ
อืม คือเรื่องข้าวเนี่ยเท่าที่ดูแล้วหลายคนให้ความสำคัญมาก เพราะว่าถือว่าเป็นสินค้าส่งออกหลักของไทยฮะ แล้ววันนี้ก็เจอปัญหาเรื่องของการจัดการมีการออกมาบอกว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยไทยอาจจะเสียแชมป์ส่งออกครับ อาจารย์มองว่า ภาครัฐควรจะจัดการปัญหาข้าวอย่างไรฮะจำเป็นหรือเปล่าครับที่จะต้องลดราคาจำนำหรือว่าจะต้องจัดการบริหารจัดการอย่างไร โดยเฉพาะสต็อกข้าวด้วยฮะ
ก็อย่างที่บอกมาเนี่ยไอ้ตัวของเราก็รู้อยู่แล้วว่าราคาที่รัฐบาลมีการประกันราคาเนี่ย
อืม
อืม
งานโครงการจำนำต่างๆเนี่ยมันทำให้ราคาของเราเนี่ยสูงขึ้นจากตั้งแต่ที่ไม่สามารถที่แข่งขันกับประเทศอื่นได้
ค่ะ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมี กลไกที่ดีกว่านี้ว่าถ้าเกิดรัฐบาลรับซื้อมาแล้วในราคาที่ประกาศเนี่ย
อืม
อืม
จะมีการระบายไปยังไงให้กับผู้ส่งออกเพื่อที่ว่าเขาจะได้เอาไป ขายแข่งกับประเทศอื่นได้ณราคาที่สมเหตุสมผล
อือ
ครับ
นะ
ฮึ
อืม
อืม
คือเท่าที่ดูณปัจจุบันเนี่ยรัฐบาลยังไม่มีแบบกลไกหรือมาตรการอะไรที่แบบชัดเจนในแง่ที่ว่าถ้ารัฐบาลมาแล้วเนี่ยเราจะมีการระบายยังไง
ค่ะ
อืม ครับอืม
ฮะ
นะคะก็
เรื่องการระบายนี่ถือว่าเป็นเรื่องหลักเหมือนกันใช่ไหมครับ เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับราคาสินค้า
ใช่ถูกต้องเพราะว่าอย่างที่เราถ้าเราระบายไม่ได้เราเก็บไว้มันก็ มันก็เสื่อมคุณภาพ
อืม
ไปไปไปเรื่อยๆสินค้าทั้งต่างๆเนี่ยแล้วก็ค่าแน่นอนแต่ส่วนใหญ่ก็คือเราก็มีบริโภคในประเทศส่วนหนึ่งใช่ไหมแต่ว่าส่วนหนึ่งก็คือเราก็ต้องมีการส่งออกอยู่ดี
ครับ ครับ อืม
นะ
นะคะอ่ะเอาละค่ะ
คือถ้าเกิดใช่คือถ้าเกิดราคาที่มันสูงขึ้นจนกระทั่งไม่สามารถแข่งขันกับที่อื่นได้เนี่ย
อืม
มันก็ต้องมันก็แสดงว่ามันมีปัญหา เกิดขึ้นได้ นะฮะ
อืม
นะคะ
ซึ่งตรงนี้เป็นส่วนที่รัฐบาลต้องมีการออกมาตรการออกมาให้ให้ดีว่าหลังจากจำนำไปแล้วเนี่ยจะมีมาตรการยังไงที่จะ
อืม
ขายข้าวต่อให้กับผู้ส่งออกเพื่อที่เขาจะเอาไปส่งออกได้ณราคาที่
อืม
สมเหตุสมผล
อืม
อืม
ครับครับอ่ะสมมุติว่าสมมุติว่าผ่านความเลวร้ายไปในครึ่งปีแรกแล้วกันเพราะครึ่งปีแรกเราติดลบเหลือเกินแต่อาจารย์บอกว่าครึ่งปีหลังจะขยายตัวได้มากเพราะว่าต้องยอมรับว่าฐานของเราในปี
นะคะนะคะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มันต่ำทีนี้ผมจะถามอาจารย์ว่าอาจารย์มองว่าอะไรจะเป็นพระเอกในการส่งออกครึ่งปีหลังฮะ
โอ้อันนี้ก็ก็ต้องรอดู
ยังเป็นยานยนต์หรืออิเล็กทรอนิกส์ไหมฮะ
ว่า มียังไงใช่แต่ส่วนใหญ่ของเราก็แน่นอนอุตสาหกรรมหลักๆเราก็พวกรถยนต์หรือว่าเป็นพวกอิเล็กทรอนิกส์และก็
อืม ครับ
อืม
ปิโตรเคมีอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
ใช่
นะฮะ
นะคะวันนี้ขอบคุณมากนะคะอาจารย์
ครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อือฮึก็คือภาพรวมอาจารย์ก็
นะคะอืม
ไม่มีใครเชื่อไม่มีใครเชื่อกระทรวงพาณิชย์อะ
เออใช่แล้ว
ช่วงนี้ช่วงนี้สงสารเขาเหลือเกินเมื่อบอกว่าจะโต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังคงเป้าฮะ
อืม
ยังกัดฟันอยู่นะครับก็ภาคเอกชนก็ไม่มีใครเชื่อภาคนักวิชาการก็ไม่มีใครเชื่อนะครับแบงก์ชาติก็ไม่เชื่อนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูกันฮะว่ากระทรวงพาณิชย์เนี่ยเขาจะยอมรับความจริงเมื่อไหร่อย่างไรนะครับ
อืม ค่ะ อ่า อืมแล้วก็ได้หรือไม่ด้วยนะคะ
ได้หรือไม่อืม
ก็เดี๋ยวเรามีการสรุปให้ฟังดีกว่าว่าทั้งสองท่านเนี่ยมีการพูดอะไรกันบ้างคือในช่วงท้ายของรายการเดี๋ยวจะมาพูดคุยกันค่ะ
อือฮึ อ่ะ ครับพักสักครู่ครับ